ไม่รอดเชื่อเหอะนะ โดนขนาดนี้ไม่รอดนะผมเกมที่สองของเราเละ เชื่อเถอะ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้ส้มเจ็บแล้วโอเคเรียบร้อย โอเค ไวดีโอเคโหกูเพิ่งเคยเจอทีม ผ่านสามร้อย sub มาแล้วขอบคุณทุกๆยอดวิวและยอด sub ที่โตขึ้นเรื่อยๆเรากำลังจะถึงครึ่งทางแล้ว เอาเลยครับผมกราบสวัสดีด้วยนะครับตอนนี้เวฟ นะนะครับผมในเกม Tom and Jerry Chase กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหนะผมตอนนี้เราอยู่กันในโหมดผ่อนคลายนะผมผ่อนคลายกันหน่อยนะผมที่ผมหายไปนะผมเวลาที่ผมหายไปประมาณสองสามวันได้นะผมที่ไม่ได้ลงคลิปนะผมก็คือผมจะบอกว่าผมวันนี้ผมมาผ่อนคลายนะผมผมเพิ่งหายจากอาการเจ็บคอนะครับผมก็เลยมาแบบอืมเบาๆกันหน่อยนะผมซึ่งไม่รู้ว่าจะเบาได้หรือเปล่านะผมเล่นเกมนี้นะผม <laughs> นะผมก็เจ็บคอมานะผมก็เลยแบบอืมพักๆหน่อยอะไรหน่อยนะผมซึ่งนะผมวันนี้อ่าเอาเป็นวันนี้ดีกว่านะผมวันนี้เรามาเล่นโหมดผ่อนคลายกัน กูปาอะไรบอกมาแกนะครับผมวันนี้เรามาเล่นโหมดผ่อนคลายกันนะผมซึ่งโหมดผ่อนคลายวันนี้ก็คือ การดันชีสนะผมให้ได้ทั้งหมดสิบแปดก้อนนั่นเองเออก็แค่นี้แหละครับผมกดนะครับผมก็ ดันให้ได้สิบแปดก้อนก็จะชนะเกมนะครับผมซึ่งมันจะมีแค่สองรูนะผมและดูจากแมปทางซ้ายบนนะครับผมแมปมันจะมีแค่นั้นนะครับผมบอกเลยว่า เกมไวนะผมโอเคก็เปลี่ยนแนวบ้างนะผมเพื่อนน็อกว่ะเพื่อนน็อกเพื่อนน็อกโอเคเดี๋ยวผมจะไปช่วยเพื่อนหน่อยนะผมผมจะไปช่วยเพื่อนโอเค เพื่อนน็อกก็ต้องช่วยเพื่อนโอ้โหติดติดมือติดติดตาบอดโอเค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 เพื่อนน็อกเพื่อนน็อกช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแมวไม่จับนะแมวไม่จับนะผมแมวไม่จับผมก็จะ ผมผมว้าผมทิ้งอะไรไปวะเดี๋ยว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 มีน้ำแข็งมีน้ำแข็ง โอ้โหจบจัดจัดโอ้เพื่อนเอ้ยขอโทษขอโทษจริงๆเพื่อนขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆขอโทษ ใจเย็นๆวะใจเย็นๆวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆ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  ค่อยๆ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 แมวทำอะไรวะยืนนิ่งทำไมอะ แมวยืนนิ่งทำไมครับผมไม่รู้นะผมเอาเป็นว่า มันยืนนิ่งก็ไม่รู้นะว่ามันมันทำอะไรนะผมมันอาจจะ มัน เอ เอฟ เค เหรอหรืออะไรวะสักอย่างนะผมช่างมันเราจะไม่สนใจนะผมเราจะดันชีสแล้วจบเกมอย่างไวเลยนะผมโอเค สวยมามามาเอ้ามาเหมือนมันจะมานะแต่มันก็ไม่มามันมันเหมือนมันจะมาแต่มันก็ไม่มานะผม ทำอะไรอ่ะมันมันจะยืนนิ่งๆนะเฮ้ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันเล่นแล้ว มันเล่นแล้วนะผมมันเล่นแล้วโอเคสวย สวย
A mouse has been tied to a rock.
โอเคมา สวยเลยกูปาอะไรของกูวะเนี่ยจบจัดๆเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพื่อนอย่าน็อกบ่อยๆสิวะ skill มันใช้ไอ้นี่ไม่ได้แล้ว skill มันใช้เหรียญไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สวยจ้ะ เลยไปหนึ่งตำแหน่งเครียด โอ้โหผมฆ่าเพื่อนชัดๆผมฆ่าเพื่อนชัดๆจังหวะนี้ผมฆ่าเพื่อนชัดๆโอ้โหโอ้โหกูว่าเละกูว่าเละกูว่าเละเจอแมวตัวนี้ทีไรเละทุกที เบลเนอร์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 เบล หาแก้วแป๊บหาแก้วแป๊บโอเค โอเคใจร่มๆนะผมใจร่มๆเออมา มา โอเคสวยดีๆเพื่อนไปไปไป ว้าระเบิด ว้าวไม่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 โอเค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 เอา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 เดี๋ยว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 วางระเบิดแป๊บหนึ่ง สวย แป๊บนะครับผมผมโดนเออ ผมโดนคนใจมันวะ ผมโดนคนใจมันโอเคสวยสวยโอเคมา ขอหาอะไรกินแป๊บหนึ่งนะผมทำดีครับผมตอนนี้ได้สิบสองก้อนแล้วนะครับผม มีโอกาสชนะอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องโอเคเราต้องคอยปาเหรียญให้เพื่อนๆนะครับ มันยืนนิ่งอีกแล้วโอเคช่างมันมันจะยืนนิ่งก็ช่างหัวมันนะครับผมเราไม่สนใจเราจะจบเกมให้ไวที่สุด สงสัยมาสงสัยเออ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีธุระด่วนอะไรอย่างงี้นะผมแบบอืมมีธุระด่วนอะไรประมาณนี้แบบเล่นๆอยู่แล้วแบบ มีคนโทรมาไม่ก็แบบมีคนแวะมาบ้านเลยนี่ครับผม <laughs> ก็เลยยืนนิ่งไม่รู้ไม่รู้แต่คือผมเป็นไงคือเข้าใจปะเวลาผมเล่นเกมอะไรพวกเนี้ยแล้วบ้านผมแบบว่าอืม นะผมคนชอบมาก็จะแบบอืมนะ ก็จะแบบนะ นะ ก็จะทิ้งเกมอย่างนี้แหละโอเคเกมนี้น่าจะชนะมันมันเหมือนจะปล่อย โอเคยาวๆไปอีกก้อนเดียวนะครับผมผมจะ สอยตูดมันสอยตูดว่าอะไรแกล้งมันแกล้งมันใช้คำนี้ น็อกไปหนึ่งตำแหน่งดิเพื่อนหนึ่งตำแหน่งดิเพื่อนหนึ่งตำแหน่งดิเพื่อน โอ้โอ้โอ้มันมามันมาเฮ้ยมันก็มานะทุกคนเอาจริงๆอ่ะมันก็มานะครับผมแต่ทำไมไม่เล่นวะจริงๆมันก็ไม่ได้ทิ้งเกมขนาดนั้นนะทุกคน ทำไมไม่เล่นวะไม่เข้าใจเนี่ยดูดิเพื่อนก็ไอ้นี่นะทุกคน เพื่อนก็แบบโดนจับนะครับผม
Mouse has been tied to a rock.
งงวะ what โหในนี้ดันชีช้ามากบอกตรงในนั้นดันชีช้ามากนะผม โอเค นิดเดียว โอ้ไม่นะไม่นะไม่ไม่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผมใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผมใครจะน็อกก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่ผม เพื่อนดันชีสแล้วออกไปเลยนะโอเคนะ เอ่อโหมดนี้นะผมประตู กระแทกทีเดียวก็แตกแล้วนะผมบอกเลยว่าประตู ประตูกระแทกทีเดียวก็ออกแล้วเพื่อนจะมาทำไมกูไม่เข้าใจอ่ะ นั่นไงนั่นไงจะมาทำไมไม่เข้าใจนะผมคือ ประตูมันกระแทกทีเดียวก็จบแล้วอ่ะแบบเนี้ยนะทุกคน เนี่ยรอยร้าวเปิดแล้วเห็นปะมันเอาลูกกอล์ฟหรือหินของมันกระแทกทีเดียวก็จบแล้วนะผม จะมาทำไม จบเกมดิเออไปเถอะหน้า โอเคสวยหนึ่งเกมเบาๆนะผมโหมดผ่อนคลาย อืม เอ็ม วี พี ด้วยเนี่ยเจ๋งจัดจัดโอเค What ไอแมวผู้หญิงอีกแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมมันเล่นกันตัวนี้เยอะจังวะโอ้โหไอแมวผู้หญิงนี่ผมไม่ชอบเลยนะทุกคนผมไม่ชอบจริงๆคือ skill มันโกงอ่ะเออไม่เล่นไม่เล่นเนาะไม่เล่นแมวผู้หญิงเนาะคือ skill มันโกงอ่ะเอาจริงๆนะผมคือแบบ นะไอหมอกควันมันอ่ะ ดันชีดช้าเดินช้าและถ้าอยู่ในหมอกมันใช้ skill ไม่ได้ด้วยอะไรอย่างงี้หุ้ย skin skin เท่จังวะ skin เท่นะเนี่ยตัวยิงปืนใหญ่แท้ๆนะครับผมเออ เออแล้วจะบอกว่านะผมไอเกมเนี้ยมันเพิ่งอัปเดตตัวใหม่มานะผมหนูเห็นไหมทุกคนหนูเทวดาเนี่ยตัวที่สองเนี่ยทุกคนมันเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะผมหนูเทวดาอือซึ่งผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมมีตังค์ซื้อนะแต่ว่า ยังไม่ได้ลองเล่นนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะเล่นยากๆยังไงไม่รู้อะคือส่วนตัวแล้วผมแบบเป็นคนที่แบบอืมชอบบู๊อะไรอย่างงี้นะผมก็รู้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเล่นตัวนั้นมันไม่ได้แบบมันไม่ได้บู๊ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเนาะมันแบบอืมเหมือน support เบาๆอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ว่าไปต้องลองกันไปนะผมเล่นกันไปหลายๆตัว เขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเออเปลี่ยนแนว <laughs> โอเคเกมที่สอง มา เหมือนเดิมนะครับผมมาดันยาวๆไป โอเค ปาอีกแล้วกูเอาอะไรติดมือมาเก่งจังวะเนี่ย โอเคเออเดี๋ยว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  แมวเล่นตัวอะไรนะโอเคตัวกระทิงนะผม ตัวกระทิง แมวเล่นตัว ตัวกระทิงเออก็ถูกแล้ววะคาร์บอย ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมันชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันมีที่คนชี้ก็ชนไป โยนมาให้เพื่อนก่อนนะครับผมข้างบนนี้มันเยอะมันเยอะโอเคทางซ้ายโอ้โหเพื่อนยังไวเลยเพื่อนยังไวเลยเพื่อนใจร่มๆใจร่มๆว้าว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  ไม่ดีแล้ว ไม่ดีเท่าไหร่นะผมจังหวะนี้พูดเลย อย่าลงมาเพื่อนเพื่อนอย่าลงมา โอ้โหผมผมแตกผมผมว่าผมแตกผมว่าผมแตก โอ้กูแตกจริงด้วยพูดจริงๆกูแตกจริงด้วยสงสัยเกมนี้จะเกมไวนะผมสัมผัสได้จากการล้ม ล้มสี่บะหมี่เกี๊ยวจบเกม ไม่รอดเชื่อเหอะนะ โดนขนาดนี้ไม่รอดนะผมเกมที่สองของเราเละ เชื่อเถอะ นั่นไงกูว่าแล้วไอ้ส้มเจ็บแล้วโอเคเรียบร้อย โอเค ไวดีโอเคโหกูเพิ่งเคยเจอทีม ผมผมจะบอกว่าทีมหรือแมวดีวะเนี่ยผมจะบอกว่าแมวโหดหรือทีมกากวะ ไม่เอาไม่เอาไม่พูดนะผมไม่พูดเกมต่อไปเลยดีฟ่าเสียเวลา โอเคผมมาต่อกันในเกมที่สองนะผมเกมเมื่อกี้มันคือเกม หนึ่งจุดห้า นะผมเราจะไม่นับนะผม โอเคมาต่อเกมที่สองนะครับผม แหมไม่ไหวเลยโอเคโอเคมามามา ดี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 เพื่อนขอดีดีขอดีดี โอเคขอน้ำยาเกาะมาก่อน น้ำยาเกาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำยาเกาะโอเค โยนไป ใครมีหน้าที่ขนก็ขนไปนะผมโยนไปก่อนนะผมจังหวะนี้ต้องช่วยกันโยนนะผม โยนไป โยนไป โอเคมา ซัดน้ำยากันดีฝ่า เราต้องช่วยเพื่อนแล้ว โอ้ มีกับดักหนูด้วย มีกับดักหนูขอแล้วกันนะจ๊ะโอเคเคลียร์นะผมเคลียร์เออแล้วผมได้ตื่นได้เบิกบานแล้วนะผมผมจะบอกว่า ไม่ตียุง อู้ ผมจะบอกว่าไอ้กับดักหนูนั่นน่ะมันมีวิธีจัดการแล้วนะคนมันไม่ใช่วิธีจัดการด้วยถ้าวิธีจัดการอ่ะมันมีอยู่แล้วนะผมคือแบบยังไงอะ คุยหมาหมามาเดี๋ยวโหแล้วไอ้นี่มันอยู่นานกันนาดจังวะ โอ้โหไอ้น้ำม่วงทุกอย่างอะตอนเนี้ยปวดหัวแล้วกู จะบอกว่าไอ้กับดักหนูมีวิธีเคลียร์โดยใช้ระเบิดแล้วก็ ให้มันลื่นไหลไปพร้อมกับน้ำแข็งเออผมจะพูดอย่างเงี้ยนะครับผมโอเคตามนั้น กูว่ากูกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วทั้งหมาทั้งแมวทั้งหมา โอ้ยังยัง ไม่ได้แดกกูหรอก อ่ะไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกกูน็อกนี่หว่า Help me เร็วๆขอโทษเพื่อนที่ล้มโอ้โห ผมบอกแล้วผมเกลียดแมวตัวนี้นะจริงๆผมเกลียดมากไอ้แมวตัวเนี้ยแบบ เกลียดแบบเกลียด
A mouse has been caught.
มันโกงเกินไปไอ้แมวตัวเนี้ยเอาจริงๆมันโกงเกินไปนะผมคือเนี่ย เห็นหมอกมันไหมเห็นหมอกมันไหมทุกคนเห็นหมอกมันไหมดูผมอยู่ในหมอกเห็นปะผมอยู่ในหมอกผมกดใช้ skill ได้ที่ไหนตอนผมอยู่ในหมอกอะเห็นปะโกงปะล่ะ โกงปะล่ะ แล้วหมอกก็แบบ ยังโกงเลยแม่ โถ่เอ้ย แล้วเป็นอะไรกับกูเนี่ย ว้ายเบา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 เดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวเจ็บคอเบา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  โอเคน้ำยาหายตัวจัดว่าแจม โอเค สวยเพื่อนจุกอยู่นะผมก็ขอให้ รอดปลอดภัย ผมจะวางระเบิดซ้ำก่อนนะครับผมโอเคเออขอเป็น ตัวนี้
A mouse has been
ไปหนึ่งที โอเคเพื่อนโดนจับแล้วนะผมตอนตอนนี้ก็ได้
A mouse has
สิบเอ็ด สิบ สิบสองละสิบสองก้อนละสิบสองก้อนละที่เหลืออยู่ข้างบนหมดเลยนะผม โอเคที่เหลืออยู่ข้างบนหมดเลยปะ รวมตัว รวมตัว รวมตัวรวมตัวรวมตัว โบบะแฟมิลี่ไปก่อนหนึ่งที มึงจะโยนมาทำอะไรตรงนี้วะผมเคลียร์กับดักหนูให้เพื่อนก่อนนะผม ชิบหายแล้วผมรู้ว่ามันเดินไปแล้วผมนึกว่ามันเดินไปแล้วผมนึกว่ามันเดินไปแล้วมันมัน cooldown มือมันไวจังวะตี cooldown มือมันไวจังวะ
A mouse has been rescued.
ใจร่มเนอร์ใจร่มเนอร์เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันสร้างอาณาเขตแล้วนะผมคือเละเละ และอยู่ในในในหมอกมันอะก็คือแบบ ไม่อยากจะพูดหรอกนะไอแมวตัวเนี้ยนะไม่พูดดีกว่าพูดไปก็เท่านั้นแหละนะ ปาหน้าไปหนึ่งทีเพื่อนดึงกูสิไม่ดึงกูไอตัวคนชี้ใต้กูไปอะ แม่เดี๋ยวเจ็บคอเดี๋ยวเจ็บคอ เพื่อนขอร้องหน่อย ล้มสองบะหมี่เกี๊ยวจบ มึงเปิดประตูมาดิเปิดประตูมาดิวะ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 
To a rock.
โอเค แตกนะผม ผมว่าน่าจะจบนะ นะบอกเลยว่าน่าจะจบนะผม
A mouse has been caught. A mouse has been rescued.
คือเงียบๆนี่คืออะไรรู้ปะกำลังใช้สมาธิจัดการอยู่นะผมว่า
Tied to a rock.
กูต้องทำยังไงกับมึงดีเนี่ยฮะแมว โอ้โหผมไม่ได้เอาชีสออกมาด้วยผมไม่ได้เอาชีสออกมาด้วยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ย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 ว จริงจริงๆผมจะบอกว่า ไอไอ เขาเรียกว่าอะไรนะเออโหมดเนี้ยเออ โหมดเนี้ยนะผมแนะนำว่าเล่นไอตัวเนี้ยจะดีเออตัวให้ตัว นะ เล่นตัวให้ตัวจะดีมากนะผมเพราะว่าแมวมันจะไม่เห็นเรา กูตาย สวย จบไปอีกเกมเยี่ยม โอเคมานะครับผมผ่อนคลายก็ไม่ได้ผ่อนคลายขนาดนั้นนะครับผม คือมันก็นะอืมแอบเจ็บคอเบาๆนะครับผมโอเค ก็ เกมสุดท้ายเราจะมาลงแรงกันนะครับผม เฮ้ยจริงๆต้องเล่นตัวฟันดาบแต่ไม่เป็นไรเราอยากเล่นทัฟฟี่นะครับผมวางระเบิดทัฟฟี่ติดๆนะครับผมโอเคมาเถอะ มาเกมสุดท้ายนะผมขอลงแรงนะครับผม โอเคมา ผ่อนคลายก็ไม่ได้ผ่อนคลาย ลงแรงนี่แหละมา โอเคน้ำยาให้ตัวอยู่ตรงนี้สวยจำเอาไว้ ผมจะ ย้อนไปเก็บ เอ็กซ์ พี ชิ้นล่างเอ้ยเดี๋ยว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 ขอไปด้านขอไปตรง ขวาบนแมปดีกว่านะครับผมเพราะว่าโซนนั้นเป็นโซนที่กว้างนะครับผมซึ่ง ให้เขียวไปก็ได้อะให้เขียวไปก็ได้วะ โอเคผมจะโอเคแมวอยู่นี่แมวอยู่นี่เพื่อนเก็บได้เลยโอเคอุ้ยอันนี้มีสองแล้วอันนี้มีสองแล้วแสดงว่าข้างบนไม่มีนะครับผม
Retreat!
ถอยนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ โอเคแมวอยู่ตรงนั้นปลอดภัยสวย แมวน่าจะเล่นเป็นพอสมควรโอ้โหเซตกับดักเรียบร้อยแล้ววะเซตกับดักเรียบร้อยแล้วแบบหืม
Retreat!
เฮ้ยกดผิดกดผิดบายเฟนอะไรเรา กดกับดักนู
Retreat! Watch out!
โอเค มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับลงแรงอาจจะตึงเครียดก็ผ่อนคลายก็ได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่
Move out and grab the cheese.
ไม่ว่าจะยังไงก็เถอะ เราก็จริงจังแม่งทุกเกมอะโอเคมา เพื่อนกูขอจริงๆ กูขอโอเคสวยจ้ะ <laughs> ขอนะเพื่อนโอเค ผมขอเอาขวดมาด้วยดีกว่าผมขอเอาขวดมาด้วยขวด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  ขวดของโปรดผมนะครับโอเค
A mouse has
เรียบร้อยเพื่อนโดนจับยั่ง ไว
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้โห กูจะทำยังไงกับชีวิตดีวะเนี่ยทำจริงๆ โอ้
A mouse has been rescued.
ผมเคลียร์เอง จริงๆใช้ระเบิดได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ เราไม่เป็นไรหรอก เราอันนี้ดีกว่านะสะดวกกว่าเยี่ยมเปิดเกาะด้วยเล่นเป็นบอกแล้วบอกแล้วเล่นเป็น น้ำยาให้ตัวไปแล้วหนึ่งอันด้วยสวย กินโชว์เลยอะ เดือดบอกเลยว่าเดือด บอกเลยว่าเดือด บอกเลยว่าเดือด ไป ระวังนะเพื่อนแมวหายตัวนะเพื่อนกูว่าแล้ว สามสองหนึ่งโอ้เปิดเกาะ บายบายจบแล้วครับผมตัวนั้นตายแล้ว บอกแล้วว่า ทำไงได้ล่ะครับแมวมันโหดอะครับ จะเล่นแรงหรือเล่นผ่อนคลายมันก็ แพ้นะครับ จะบอกว่าผมกากไม่ได้นะเว้ยจะบอกว่าผมกากไม่ได้นะเว้ยผมจะจุกให้ดูอะนะผมจะจุกให้ดูเว้ย ผมไม่ได้เนี่ยผมไม่ได้กากนะผม ผมจะจุกให้ดู ระดับผมอะเซียนนะผมบอกเลยว่าผมอะเซียน แต่เพื่อนอะไม่ได้เซียนเท่าไหร่เฮ้ย เนี่ยดูดูดูเป็นไงบอกแล้วแม่จะคุยอะคุยไปเดี๋ยวเขาว่าโม้วะ กูเกมไวกูเกมไวจริงกูเกมไว กูเกมไวกูเกมไวเลย เกมไวเลยกูเกมไวเลยมาแล้ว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 เรียบร้อยแตกคู่ กูไม่แตกได้ไงวะเดี๋ยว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 
A mouse has been tied to a rocket.
สวย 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 อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยไหวไหมครับเนี่ยวันนี้วันนี้ไหวไหมครับเนี่ย เหมือนวันนี้จะไม่ไหวนะครับผม ควรจะพักผ่อนนะบอกเลยวันนี้ควรจะพักผ่อน หือเบาๆไว้เบาๆไว้ มาวางระเบิดดิครับเดิม แน่นอนว่าหลุดอยู่แล้วราบดับนี้ แต่คือมันก็ไม่มีใครจะดัน ชีสเพราะว่า โอ้โห เบื่อไอ้ ไม่เอาไม่พูดแล้วเหนื่อย ไม่พูดแล้วเหนื่อยบินดิฟ้าไม่พูดแล้วเหนื่อยบินดิฟ้า แล้วผมก็สามเกมจบไปเรียบร้อยในเวลาอัน รวดเร็วมากๆนะครับผมก็ โอ้โหแปลงร่างด้วยมึงเอ้ยสวยเลย ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมก็แวะแวะเวียนเวียนมานะผมเนื่องจากว่าหายไปไม่รู้ว่านานหรือเปล่านะผมก็เนื่องจากว่าป่วยนะครับผมก็เลยมาอืมมาอัพคลิปกันให้ทุกคนดูกันหน่อยนะผมเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะคิดถึงกันนะครับผมเฮ้ยนะผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบไปเพียงเท่านี้นะผม See you.